เทศกาลกลิ้งทั้งคนทั้งชีส ไปทำไม หมีน้ำตาลเล่าเรื่อง
ฮัลโหล วันนี้หมีน้ำตาลเล่าเรื่องจะพาไปทำความรู้จักกับเทศกาลสุดปั่น ที่คนไทยหลายคนอาจจะงงว่าทำไปทำไม แต่ก็อยากดูซ้ำเพราะมันทั้งเจ็บ ทั้งบ้า แต่คนก็ไปกันทุกปี นั่นก็คือ เทศกาลกลิ้งชีสที่อังกฤษค่ะ สถานที่จัดงาน Cooper Hill ประเทศอังกฤษ จัดทุกปีในวันหยุด Spring Bank Holiday คือวันจันทร์สุดท้ายของเดือนพฤษภา ปีนี้จัดไปแล้วเมื่อ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กลิ้งชีสคืออะไร เอาง่ายๆ คือ เอาชีสก้อนใหญ่หนักประมาณ สาม กิโล ยี่ห้อ Double Gloucester ไปวางไว้บนยอดเขา จากนั้นปล่อยชีสลงเนินแล้วก็มีมนุษย์ผู้กล้าทั้งหลายวิ่งไล่ตามลงไป วิ่งไปยังไงก็ไม่ทันชีสค่ะ เพราะชีสมันเร็วมาก หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คนที่ถึงเส้นชัยคนแรกคือผู้ชนะ ภาพผู้เข้าแข่งขันกลิ้งกลุกๆลงมา แขนขาบิดเบี้ยวแต่หน้ายิ้ม คำเตือนจากหมีน้ำตาล ดูเหมือนแค่ไล่ตามชีส แต่จริงๆ คือไล่ตามหมอค่ะ เพราะคนวิ่งไล่ชีสนั้นกระดูกหักทุกปี มีทั้งไหล่หลุดข้อเท้าพลิก แถมต้องแบกศักดิ์ศรีกลับบ้านอีก แล้วเขาทำกันไปทำไม เรื่องนี้มีหลายทฤษฎีค่ะ บ้างว่าเป็นพิธีไล่สิ่งชั่วร้ายจากฤดูหนาว บ้างก็ว่าเป็นพิธีแสดงสิทธิ์การใช้ที่ดินบนเนินเขาแบบโบราณ ส่วนหมีน้ำตาลขอเสริมว่า อาจจะเป็นเพราะคนอังกฤษเบื่อฝน เลยกลิ้งชีสเล่นก็ได้ค่ะ เทศกาลนี้มีบันทึกไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก และเชื่อว่าน่าจะมีมาก่อนนั้นอีก หกร้อย ปีเลยทีเดียว เรื่องน่าประทับใจมีแชมป์ตลอดกาลอย่างคริสแอนเดอร์สันที่คว้าแชมป์ไป ยี่สิบสาม ครั้ง เขาบอกว่าไม่ใช่วิ่งเร็ว แต่ต้องรู้ว่าจะกลิ้งตรงไหนให้เจ็บน้อยที่สุด นี่เฮียเขาจริงจังมาก ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็มีผู้ชนะใหม่ๆ ทั้งชายและหญิงจากต่างเมือง แถมมีสื่อจากทั่วโลกมาทำข่าวกันเพียบเลยค่ะ แล้วทำไปทำไม หมีน้ำตาลขอสรุปว่า บางเทศกาลเราอาจไม่เข้าใจหรอกว่าทำไปทำไม แต่อังกฤษเขาก็มีชีส มีเนิน และมีกล้ามเนื้อขา แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับการสร้างตำนาน ถ้าเพื่อนๆ อยากให้หมีน้ำตาลพาไปดูเทศกาลแปลกๆอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับหมีน้ำตาลเล่าเรื่องที่ไม่เคยกลิ้งชีส แต่เคยกลิ้งตกเตียงมาแล้วค่ะ